ท่านผู้ชมครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฝันที่แลกมาด้วยทั้งชีวิตนั้นต้องกลับกลายเป็นฝันร้ายที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดล่ะครับจะเกิดอะไรกันขึ้นล่ะครับถ้าบ้านที่ท่านผู้ชมนั้นเอาเงินเก็บทั้งชีวิตเอาอนาคตไปแลกมามันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นบ้านที่ปลอดภัยแต่กลับถูกสร้างขึ้นมาแบบสุกเอาเผากินในคลิปนี้ครับผมอยากจะชวนท่านผู้ชมนั้นมาสำรวจคลิปวิดีโอเหล่านี้ไปด้วยกันครับภาพที่ท่านผู้ชมกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้ครับมันกำลังเป็นประเด็นใหญ่มากๆที่เกิดขึ้นในประเทศจีนเลยครับมันไม่ใช่แค่งานที่ไม่เรียบร้อยหรือว่าการก่อสร้างที่ต่ำกว่ามาตรฐานทั่วไปนะครับแต่มันคือสิ่งที่พวกเขาเรียกกันว่าโครงการตึกเต้าหู้ใช่แล้วครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกตึกเต้าหู้ครับตึกเต้าหู้ที่มันทั้งนิ่มแล้วก็ดูเหมือนกับพร้อมจะพังลงมาได้ทุกๆเมื่อมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับทำไมปรากฏการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวแบบนี้เนี่ยถึงได้เกิดขึ้นได้ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาค่อยๆไปสำรวจเรื่องนี้ไปพร้อมกันเลยครับคำว่าโครงการตึกเต้าหู้ก็เป็นศัพท์ที่ใช้อธิบายโครงการก่อสร้างที่ย่ำแย่สุดขีดครับเกิดจากการทุจริตการลดต้นทุนอย่างน่าเกลียดการใช้วัสดุที่ไม่ได้คุณภาพหรือแม้กระทั่งไม่ใช้วัสดุที่ควรจะใช้เลยเรามาดูหลักฐานกันทีละชิ้นทีละชิ้นเลยครับแล้วท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าทำไมมันถึงน่ากลัวสิ่งแรกที่เราเห็นนะครับก็คือระเบียงครับระเบียงอพาร์ตเมนต์ที่อยู่สูงๆเนี่ยครับกำลังแยกตัวออกจากผนังตึกเห็นรอยแตกชัดเจนเลยเห็นเหล็กเส้นที่ควรจะยึดโครงสร้างไว้โผล่ออกมาคนถ่ายคลิปนะครับก็บอกว่าคุณภาพบ้านสมัยนี้น่ะมันน่ากังวลจริงๆยังจะให้เราอยู่ถึงเจ็ดสิบหรือแปดสิบปีก็ไม่ไหวหรอกนะแค่ยี่สิบปีก็ไม่ถึงแล้วและนี่นะครับไม่ใช่แค่ตึกเก่านะครับบางตึกเนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จไม่กี่ปีดูผนังภายนอกสิครับมันร่วงลงมาแล้วครับมันหลุดออกมาทั้งแผงทั้งยวงเลยเหมือนกับสะเก็ดบาดแผลขนาดใหญ่เผยให้เห็นผนังอิฐบล็อกที่อยู่ข้างในและนี่นะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตึกสูงหลายสิบชั้นหรือที่ตึกนี้ครับคนงานนั้นก็ห้อยตัวลงมาซ่อมแซมแต่ดูสิ่งที่เขาทำสิครับเขาไม่ได้ซ่อมครับแต่เขาแค่สำรวจด้วยการใช้มือเปล่าๆหรืออุปกรณ์เล็กๆแงะแงะแงะแล้วก็แผ่นคอนกรีตที่ฉาบนั้นมันก็มีผิวหลุดออกมาเป็นแผ่นๆเลยครับหลุดง่ายเหมือนกับเราอ่ะแกะเปลือกลูกอมมันไม่ได้ยึดเกาะอะไรเลยครับนี่น่ะคือเปลือกนอกที่ฉาบเอาไว้ให้มันดูสวยงามครับนั่นน่ะแค่ภายนอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในไส้ในกันบ้างครับทีนี้เจ้าของบ้านท่านนี้ครับเขาใช้เงินไปกว่าสองล้านหยวนเลยนะครับประมาณสิบล้านบาทเลยเพื่อซื้อบ้านแต่สิ่งที่เขาได้ก็คือบ้านกากเหล็กครับอันนี้เป็นคำศัพท์ใหม่ครับมันคือการเอากากของเสียจากอุตสาหกรรมแร่เหล็กนะครับมาผสมในคอนกรีตซึ่งของเสียพวกนี้เนี่ยเวลามันผ่านไปใช่ไหมครับมันจะทำปฏิกิริยากับความชื้นและมันก็จะขยายตัวผลลัพธ์คืออะไรครับผนังระเบิดจากข้างในครับท่านผู้ชมรั่วซึมแตกร้าวเพดานนั้นเป็นรูพรุนหมดเลยครับคนในคลิปนะครับก็บอกว่ารับประทานอาหารอยู่ดีๆเนี่ยผนังก็ร่วงลงมาในชามข้าวท่านผู้ชมลองนึกดูสิครับถ้าเราต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราคงจะรู้สึกร้อนๆหนาวๆอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยและที่น่ากลัวที่สุดครับคือประโยคนี้ครับผนังรักน้ำหนักเอามือไปถูๆกลายเป็นผงและนี่นะครับคือเสาหลักของตึกแล้วนะครับเนี่ยถ้าท่านผู้ชมคิดว่าเหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ยมันแย่แล้ว เรามาดูเหตุการณ์นี้กันดีกว่าครับนี่คือเสารับน้ำหนักในที่จอดรถใต้ดินครับดูสิครับดูเขาทำสิครับท่านผู้ชมเขาใช้มือเปล่าๆด้วยนะครับโยกเหล็กเส้นเล่นเหล็กเส้นที่ควรจะเป็นแกนกลางของเสาน่ะมันขยับได้แล้วก็เขาใช้เพียงแค่มือนะครับดึงคอนกรีตที่มันควรจะแข็งแกร่งออกมาได้เหมือนกับดินน้ำมันเลยนี่มันไม่ใช่คอนกรีตนะครับนี่มันคือดินผสมหินที่ฉาบเอาไว้รอบเหล็กเส้นเอ๊ะหรือว่าเขาจะมีพลังภายในนะแล้วเขาเอาอะไรมาใส่แทนคอนกรีตที่ควรจะอยู่ตรงนั้นล่ะเนี่ยหนังสือพิมพ์ครับท่านผู้ชมไอ้ยานั่นมันขยะครับกระดาษนั้นถูกยัดเข้าไปในช่องว่างของผนังหรือดูที่เหตุการณ์นี้ครับคอนกรีตที่มันหล่นลงมาจากเพดานนี่นะครับเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เก็บเอามานะครับแล้วก็บีบครับมันก็แตกละเอียดเป็นทรายเลยมันคือทรายครับท่านผู้ชมไม่มีปูนไม่มีหินมันคือทรายที่ถูกฉาบย้อมแมวไว้นี่หรือคือคอนกรีตผมใช้มือเดียวน่ะมันก็บีบแตกแล้วเขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับเสียงในคลิปอ่ะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าโอเคผนังแตกผนังร่วงเออมันก็ยังพอซ่อมได้แหละแอดอย่าไปคิดมากแล้วนะโอ้อันนี้ไม่ครับอันนี้ไม่เลยครับเหตุการณ์ต่อไปเนี่ยมันจะเลวร้ายกว่านั้นอีกครับเพราะว่าสิ่งที่มันกำลังจะพังทลายนั้นมันไม่ใช่แค่ส่วนประกอบครับแต่มันคือรากฐานเลยท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูตึกนี้ครับมันเอียงแล้วครับคนถ่ายบอกว่าเพื่อนผมบอกว่าตึกนี้น่ะมันเอียงผมยังไม่เชื่อเลยนะจนผมมาเห็นกับตาเขากำลังเทียบให้เราดูครับระหว่างเสาไฟที่ตั้งตรงๆนะครับกับตึกที่มันเอียงเองไปด้านหลังท่านผู้ชมเป็นท่านผู้ชมท่านผู้ชมกล้าอยู่ไหมครับและที่หนักที่สุดเลยครับนี่เลยครับคือการทรุดตัวท่านผู้ชมดูนี่ครับพื้นที่รอบๆมันก็แตกไปหมดเลยครับทรุดตัวลงไปเป็นเมตรสนามหญ้าหน้าตึกเนี่ยแยกเป็นรอยเลื่อนคนในคลิปนะครับบอกว่าโครงสร้างเหล็กของตึกร้าวไปแล้วรากฐานข้างล่างเนี่ยมันก็ทรุดไปหมดแล้วยังจะกล้าอยู่อีกเหรอโอ้โหหนักเอาการเหมือนกันนะเนี่ยและนี่นะครับเราก็จะได้เห็นกับคนที่กำลังย้ายของออกจากตึกครับคนถ่ายคลิปนะครับก็เจอคนที่กำลังย้ายบ้านเขาบอกว่าญาติเขาอ่ะเพิ่งจะซื้อบ้านหลังนี้ได้ไม่กี่ปีเองใช้เงินเก็บทั้งตระกูลไปหลายล้านเลยนะและนี่แหละคือสภาพที่ได้ตอนนี้ตึกนั้นถูกปิดไปครึ่งหนึ่งนะครับทำให้ผู้อยู่อาศัยนั้นก็ต้องย้ายไปอยู่โรงแรมชั่วคราวกันก่อนท่านผู้ชมคิดว่าพวกเขาจะกลับมาไหมครับเรามาดูภาพมุมสูงนี้กันบ้างครับนี่ไม่ใช่แค่การทรุดตัวแค่จุดเดียวครับแต่มันคือทั้งโครงการเลยพื้นที่ขนาดใหญ่นั้นกำลังจมลงไปแล้วครับว่ากันว่าวิลล่าที่อยู่ข้างๆเนี่ยก็เริ่มได้รับผลกระทบไปแล้วด้วยผนังนั้นก็เริ่มร้าวแล้วครับชาวเน็ตก็บอกนะครับว่านี่แหละมันคือความฝันที่กลายเป็นผงธุลีคุณซื้อบ้านแต่คุณน่ะได้สร้างปรักหักพังคุณมีหนี้ที่ยังต้องจ่ายแต่คุณน่ะไม่มีที่ให้อยู่แน่นอนครับว่าหลายๆท่านน่ะก็อาจจะคิดว่าเราอ่ะก็ควรที่จะต้องตรวจสอบให้มันรอบคอบมากๆตอนซื้ออพาร์ตเมนต์หรือว่าซื้อบ้านน่ะก็ควรต้องตรวจสอบให้ดีที่สุดแต่ปัญหาก็คือมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับบ้านครับท่านผู้ชมมันคือทุกสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นซะอย่างนั้นแหละท่านผู้ชมดูนี่ครับนี่คือทางเท้าบนสะพานหรือทางเดินสาธารณะดูหรูหรามากด้วยครับปูด้วยแผ่นหินอย่างดิบดีเลยคนถ่ายคลิปนะครับเขาก็บอกว่านี่เนี่ยมันคือโครงการคุณภาพสูงเลยนะครับแล้วเขาก็ ยกแผ่นหินขึ้นมาครับข้างใต้คืออะไรครับท่านผู้ชมนั่นมันทรายครับทรายล้วนๆเลยครับไม่มีการเทปูนไม่มีการยึดอะไรทั้งสิ้นแค่วางแผ่นหินไว้บนทรายเท่านั้นเองเอ้าแล้วงบประมาณการเทปูนไปไหนล่ะเนี่ยแล้วถนนล่ะครับดูนี่ครับรถบรรทุกจอดอยู่ดีๆถนนยุบครับท่านผู้ชมยุบลงไปทั้งคันเลยนี่ครับรถเก๋งนี่รถมอเตอร์ไซค์นี่รถ เอส ยู วี ครับท่านผู้ชมครับถ้าที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่ามันแปลกเลยใช่ไหมครับอย่างเช่นตึกเอียงได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมดูนี่ครับผมว่ามันโอ้โหที่สุดเลยครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับสี่แยกไฟแดงรถราจอดติดไฟแดงกันอยู่ตามปกติและในวินาทีนั้นครับถนนทั้งผืนนั้นมันก็ยุบตัวลงเป็นหลุมขนาดยักษ์ดูสิครับโอ้โหมันกลืนรถยนต์ทั้งสามคันรวดลงไปเลยมีเสียงคนแถวนั้นตะโกนขึ้นด้วยความตกใจนะครับว่าเขาอะเพิ่งขับรถผ่านตรงนั้นไปเมื่อกี้นี่เองแหมท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับถ้าขับช้าไปแค่นิดเดียวแล้วแล้วก็รถติดไฟแดงเร็วกว่านั้นน่ะ ไม่อยากจะคิดเลยนะครับนี่มันฝันร้ายกลางวันแสกๆเลยและนี่ก็คือถนนบนภูเขาครับมันไม่ได้ยุบครับมันสไลด์ครับมันถล่มลงไปทั้งแถบเลยภาพแบบนี้มันก็ทำให้เราต้องย้อนกลับมาตั้งคำถามตัวโตๆเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับมาตรฐานก่อสร้างกันแน่ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็มักจะพาเราย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของโครงการเหล่านี้ครับนั่นก็คือการประกวดราคาครับเวลาที่เรามองไปที่การประกวดราคาโครงการสาธารณะต่างๆนะครับเราก็มักจะเห็นการแข่งขันที่ราคาเป็นหลักเลยใช่ไหมครับใครที่เสนอราคาที่คุ้มค่าที่สุดหรือบ่อยครั้งเลยก็คือถูกที่สุดก็มักจะได้งานนั้นไปซึ่งมันก็น่าคิดตามนะครับท่านผู้ชมว่าไอ้ความคุ้มค่าที่ว่านี้เนี่ยแท้จริงแล้วมันวัดกันที่ตรงไหนกันแน่ครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับประเด็นในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่คราวนี้เนี่ยผมอยากจะชวนท่านผู้ชมครับมาสำรวจอีกมุมหนึ่งนะครับที่มันใกล้ตัวเรายิ่งกว่านั้นครับนั่นคือเรื่องของการก่อสร้างส่วนตัวโดยเฉพาะที่อยู่อาศัยของเรานี่นะครับเวลาที่เราเห็นข่าวว่าบ้านร้าวบ้านรั่วเสาเอียงหรือวัสดุก่อสร้างที่มันไม่ได้มาตรฐานความคิดแรกของเรานั้นก็มักจะพุ่งเป้าไปที่ผู้รับเหมารายเดียวที่ขี้โกงใช่ไหมครับหรืออาจจะเป็นคนงานคนเดียวที่ทำงานมักง่ายหรือเป็นแค่โครงการเดียวที่มีปัญหาแต่พอเราลองถอยออกมามองภาพกว้างๆนะครับท่านผู้ชมผมว่าเรื่องนี้เนี่ยมันซับซ้อนกว่านั้นนะครับมันอาจจะไม่ใช่แค่ความผิดพลาดของคนใดคนหนึ่งหรือจุดใดจุดหนึ่งครับแต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าความล้มเหลวเชิงระบบครับมันก็คือความล้มเหลวที่เชื่อมโยงกันเป็นทอดๆครับลองนึกภาพตามนะครับมันอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องการลดต้นทุนการก่อสร้างให้ได้มากที่สุดส่งต่อไปยังผู้รับเหมาที่อาจจะถูกบีบราคาเลยต้องไปหาวัสดุที่แหมอาจจะแบบว่าปลอมปนหรือไม่ได้คุณภาพมาตรฐานมาใช้ลามไปถึงคนงานที่อาจจะทำงานแบบขอไปทีขาดความใส่ใจในรายละเอียดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับที่น่ากังวลที่สุดเลยก็คือความเป็นไปได้ของความล้มเหลวในระบบการตรวจสอบครับเหมือนอย่างเหตุการณ์นี้ครับที่เจ้าของบ้านในคลิปนั้นก็ถามขึ้นมาเลยครับว่าผมว่ามันดังก้องอยู่ในใจของพวกเราหลายๆคนเลยครับบ้านที่ไม่ได้มาตรฐานแบบนี้นะตกลงใครจะเป็นคนตรวจรับงานมันจะผ่านการอนุมัติส่งมอบได้ยังไงผมจะถามจริงๆนะว่าหน่วยงานไหนกันแน่ที่ควรจะทำงานเพื่อประชาชนโอ้โห นี่ก็เป็นคำถามที่เจ็บปวดเหมือนกันนะครับสำหรับชาวจีนคำว่าความล้มเหลวเชิงระบบที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในวงการอสังหาริมทรัพย์ส่วนตัวนะครับทีนี้ผมอยากจะชวนท่านผู้ชมครับมาดูความล้มเหลวเชิงระบบในอีกสเกลหนึ่งครับสเกลที่ใหญ่ไปถึงระดับจีนเองก็มีกฎหมายการประกวดราคาที่แบบว่าดูดีมากในทางทฤษฎีครับแต่ในทางปฏิบัติแล้วในโลกของการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ของจีนนั่นนะครับมันจะถูกขับเคลื่อนไปด้วยสิ่งที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยครับประการแรกเลยก็คือการครอบงำโดยรัฐวิสาหกิจการแข่งขันที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับมันไม่ใช่การแข่งขันเสรีครับแต่มันเป็นการแข่งขันกันเองระหว่างรัฐวิสาหกิจยักษ์ใหญ่ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ใต้ชายคาเดียวกันก็คือพรรคคอมมิวนิสต์คำถามที่ควรสงสัยเลยก็คือนี่คือการแข่งขันจริงๆหรือครับหรือเป็นแค่พิธีกรรมที่จัดสรรงานกันขึ้นภายในประการที่สองนะครับพลังของกวนซีนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับท่านผู้ชมกวนซีคือระบบความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือว่า connection ในจีนการที่บริษัทหนึ่งนะครับจะชนะการประมูลเขาไม่ได้วัดกันที่ราคานะครับหรือว่าคุณภาพทางเทคนิคเป็นหลักแต่เขาวัดกันที่ว่าคุณมีเส้นสายมีกวนซีที่ดีกับเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าผู้มีอำนาจในการตัดสินใจมากแค่ไหนครับแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ติดออกมานอกประเทศด้วยนั่นเองครับมันก็เลยกลายเป็นการมองหาเส้นสายทุกที่ที่พวกเขาไปครับถ้ามีใครรับพวกเขานั้นก็พร้อมที่จะให้นี่แหละครับคือความล้มเหลวเชิงระบบในแบบของจีนแล้วก็ระบบของประเทศอื่นๆที่รับเอาสินบนกับเหล่ากวนซีเหล่านี้และเมื่อเส้นสายอยู่เหนือคุณภาพอะไรจะเกิดขึ้นครับมันก็คือการเปิดช่องให้เกิดการทุจริตเชิงนโยบายเกิดการรวบรัดตัดตอนเพื่อให้ได้ความเร็วที่โลกตะลึงแต่มันคือความเร็วที่แบบว่าต้องแลกมากับอะไรครับมันคือความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ใต้พรมครับหรือที่เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าโครงการกากเต้าหู้ที่โครงสร้างนั้นมันพร้อมจะพังทลายลงมาในทุกเมื่อแล้วคำถามที่เจ็บปวดที่สุดแบบเดียวกับเจ้าของบ้านในคลิปมันก็ย้อนกลับมาครับโครงการที่สร้างโดยระบบกวนซีแบบนี้เนี่ยตกลงแล้วใครจะเป็นคนตรวจรับงานนะครับคำตอบที่น่าขนลุกเลยก็คือคนที่ตรวจรับงานก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเส้นสายเดียวกันนั่นเองครับและพอเรานะครับมองกลับมาที่ประเทศของเรานะครับเราอาจจะไม่มีเส้นสายแบบจีนก็เป็นไปได้นะครับแต่ก็มีสิ่งที่เรียกว่าระบบอุปถัมภ์หรือว่าระบบพรรคพวกที่ฝังรากลึกไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับเวลาที่เราเห็นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นถนนรถไฟฟ้าสะพานหรือการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เราเคยตั้งคำถามแบบจริงจังไหมครับว่าบริษัทที่ชนะการประมูลไปเนี่ยชนะเพราะว่าข้อเสนอดีที่สุดหรือชนะเพราะว่ารู้จักคนที่ใช่ไอ้ความล่าช้าของโครงการในบ้านเราอ่ะหรือคุณภาพงานที่ออกแบบมามันก็ได้อยู่นะครับมันเป็นเพราะว่าความไร้ประสิทธิภาพของราชการจริงๆหรือมันคือเวลาที่ใช้ไปกับการต่อรองผลประโยชน์และการเกลี่ยงานภายใต้ระบอบอุปถัมภ์กันแน่และนี่นะครับคือจุดที่อันตรายที่สุดครับท่านผู้ชมจุดที่เราต้องตื่นรู้ครับเมื่อจีนซึ่งเป็นเจ้าของระบบกวนซีที่ทรงพลังกลายมาเป็นผู้ลงทุนและก็รับเหมารายใหญ่ในโครงการเมกะโปรเจกต์ของไทยสถานที่ที่ซึ่งตัวเราเองน่ะก็มี ระบบอุปถัมภ์ที่แบบว่าแข็งแกร่งอยู่แล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะกลายเป็นระบบกวนซีที่มาเจอเข้ากับระบบอุปถัมภ์แบบไทย มันคือความไม่โปร่งใสสองระบบที่มาซ้อนทับกัน คำถามก็คือแล้วคุณภาพที่ประชาชนคนไทยจะได้ มันจะไปอยู่ตรงไหนครับ ใครจะเป็นคนที่ตรวจสอบคุณภาพนั้น หรือสุดท้ายมันก็คือการตรวจรับงานกันเองระหว่างพรรคพวกของฝั่งไทยกับกวนซีของฝั่งจีน โดยที่ประชาชนอย่างเรานั้นก็ไม่มีสิทธิ์จะรับรู้อะไรเลย เพราะฉะนั้นครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาบ้านร้าวจากผู้รับเหมาเอกชน หรือปัญหาโครงการรัฐที่มันน่าสงสัยจากการประมูลของรัฐ รากของปัญหาน่ะมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันครับ นั่นคือระบบที่ถูกออกแบบมาให้การตรวจสอบความล้มเหลวท่านผู้ชมครับการซื้อบ้านสักหลังอ่ะมันก็ไม่ใช่แค่เราซื้อแค่ปูนกับเหล็กแต่เราครับกำลังซื้อความไว้วางใจ และเช่นเดียวกันครับเวลาที่เราจ่ายภาษีเราก็ไม่ได้จ่ายแค่เงินให้กับรัฐเอาไปสร้างถนนแต่เราครับกำลังไว้วางใจว่ารัฐน่ะจะใช้เงินของเราอย่างคุ้มค่าและโปร่งใสที่สุดเราได้เห็นภาพที่จีนนะครับไม่ว่าจะเป็นซากของคอนกรีตจากบ้านที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าโครงการรัฐที่เต็มไปด้วยข้อกังขามันคือหลักฐานที่ชัดเจนให้เห็นนะครับว่าความไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้กับพรรคคอมมิวนิสต์หรือผู้ประกอบการเอกชนแล้วก็ระบบการประมูลของรัฐเนี่ยมันได้พังทลายลงไปพร้อมกันแล้วจริงๆครับแต่ท่านผู้ชมครับภาพของคอนกรีตที่ใช้มือบีบก็แตกละเอียดเป็นทรายหรือภาพของเสาหลักที่ข้างในนั้นกลวงโบยัดไส้ไว้ด้วยหนังสือพิมพ์หรือขยะท่านผู้ชมครับสำหรับผมนะครับนี่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความล้มเหลวของการก่อสร้างทางวิศวกรรมเท่านั้นนะครับมันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากๆของบางสิ่งที่มันใหญ่กว่านั้นมันคือภาพสะท้อนของรากฐานในจิตใจของคนเราครับรากฐานที่ว่านี้เนี่ยมันคือความซื่อสัตย์คือความรับผิดชอบและคือจิตสำนึกที่เรามีต่อเพื่อนมนุษย์ต่อสังคมส่วนรวมเราทุกคนนั้นก็อยากจะสร้างบ้านในฝันอยากจะสร้างโครงการที่ยิ่งใหญ่เราอยากจะสร้างความสำเร็จที่มั่นคงแต่ถ้าหากวัสดุที่เราใช้ก่อสร้างมันขึ้นมามันคือความมักง่ายคือความละโมบคือการเอารัดเอาเปรียบคือการหลอกลวงแต่สุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมสิ่งก่อสร้างเหล่านั้นน่ะไม่ว่ามันจะดูสูงส่งดูยิ่งใหญ่สวยงามหรือว่าดูน่าทึ่งแค่ไหนจากภายนอกมันก็เป็นได้แค่เพียงตึกเต้าหู้ที่รอวันพังทลายลงมาอยู่ดีครับมันก็คงไม่ต่างอะไรกับชีวิตของพวกเราเลยนะครับไม่ว่าคนใดคนหนึ่งที่จะสร้างชื่อเสียงเงินทองหรือฐานะทางสังคมที่ดูยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตามครับแต่ถ้ารากฐานที่อยู่ข้างในคือคุณธรรมและความจริงใจของเขาอ่ะมันพรุนมันกลวงวันหนึ่งเวลามีพายุหรือว่ามีแรงสั่นสะเทือนเข้ามากระทบครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพยายามสร้างมาทั้งชีวิตมันก็อาจจะพังทลายคลื่นลงมาในพริบตาเดียวไม่ต่างอะไรจากตึกเต้าหู้ที่เราได้เห็นกันนั่นแหละครับสุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าท่านผู้ชมนั้นกำลังจะก่อ ร่างสร้างสิ่งใดอยู่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังเล็กๆ เป็นหน้าที่การงาน หรือว่าแปลงผักเล็กๆน้อยๆที่เราปลูกเอาไว้ประทังชีวิตนะครับ หรือเป็นตัวตนแล้วก็ชีวิตของท่านผู้ชมเอง ผมก็ขออวยพรให้รากฐานในทุกสิ่งที่ท่านผู้ชมทำนั้นนะครับ มันแข็งแรงและเปี่ยมไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ คิดสิ่งไหนที่มันไม่เบียดเบียนผู้อื่น และไม่เบียดเบียนตัวเอง ก็ขอให้สมปรารถนาครับ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ